สวัสดีคุณดูที่น่ารักของอ้าย วันนี้ผมจะมาทำเผ่าเจ้าทะเลสำหรับทำก็ยากยากโคตรเลยทุกคน แต่มันไม่ได้ยากครับ ยากแค่การแก้ไขปริศนาหน้าที่ยากสุด ก็หาของก็ไม่ได้ยากมากทุกคน แค่ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง อันที่หนึ่งก็จะเป็น shark fin นะครับทุกคน ครีบฉลามนะทุกคน แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นปะการัง อันที่สามก็จะเป็น aqua gem นะทุกคน อันที่สี่ก็จะเป็นไข่มุก ไข่มุก แล้วก็ sea artifact สิ่งประดิษฐ์จากท้องทะเลแค่ สี่อย่างนี้ทุกคนที่หาอย่างยากอ่ะเออมันไม่ใช่สี่อันห้าอันเนี่ยเออที่จะทำเผ่าเจ้าทะเลอ่ะ aqua gem ก็ สามารถ craft ได้ทุกคนเนี่ยครับมาที่เกาะแรกครับ แล้วก็ หันหลังทุกคนหันหลังอ่ะแล้วก็มาที่อันนี้อันแรกทุกคน ก็จะมีที่นี่อยู่ ที่ ที่ craft นะทุกคนเนี่ยครับก็จะใช้ไข่มุกหนึ่งอันปะการังสิบแล้วก็ครีบฉลามสิบแล้วก็สิ่งประดิษฐ์จากท้องทะเลยี่สิบห้า ครีบฉลามก็จะหาจากบอสนี่ทุกคนนี่ขึ้นรูปให้ดูครีบฉลามก็จะเป็นสิ่งที่หาง่ายสุดๆนะทุกคนเออตีแป๊บเดียวก็โดนนะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นปะการังนะทุกคนปะการังกับไข่มุกมันจะ drop ที่เดียวกันนะทุกคนเออตามนั้นแหละแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์จากท้องทะเลเนี่ยก็จะมีสิ่งแค่นี้สามารถซื้อได้ถ้ามันขายนะเออ แล้วก็จะมีคนถามว่าทำไมผมถึงมาทำหมอคือผมเลิกเล่นอ่ะแล้วก็กลับมาเล่นเลยตามคนไม่ทันอ่ะ ถ้าใครอยากพาผมพาผมฟาร์มนะทุกคนเข้าดิสมาเลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดิสใต้คลิปนะทุกคน เนี่ยครับจุดทำก็จะเป็นจุดนี้นะทุกคนให้มาด้านหน้าเกาะนะทุกคนเกาะที่ผมเลือกก็จะเป็นเกาะลิงนะทุกคนเพราะว่ามันมีลิงนะครับที่ฟาร์มสิ่งประดิษฐ์จากท้องทะเลที่ได้เยอะที่สุดก็จะเป็นเกาะนี้นะทุกคน ถ้าพอมาถึงแล้วใช่ไหมเห็นหน้าเกาะใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเกาะให้เราเดินตรงแล้วก็เลี้ยวขวา นะทุกคนจะเป็นทางขวาตรงนี้ครับแล้วก็ไปตรง แล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง ไปตรงตรงยาวนะทุกคนตรงนี้ พอหันซ้ายใช่ไหมก็จะเห็นรูตรงนั้นอ่ะแล้วก็ไปเลยทุกคน อ่าเนี่ย จะมีหลุมศพด้านหน้าทุกคนเนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วก็ต้องแก้ไขพัส ภาพปริศนาทุกคนเออตรงเนี้ย ที่จะเป็นภาพของเจ้าทะเล ให้เราคุยเผ่าเจ้าทะเลสามารถเจ้าทะเลสนใจดวงดูไหมใช้ Sea Artifact ประมาณหนึ่งร้อยนะครับเออ Sea Artifact ก็ฟาร์มในเกาะนี่ทุกคนฟาร์มโคตรง่ายเลยทุกคนเนี่ย เนี่ยครับใช้เวลาละ สี่นาที เออ ตรงนี้แหละที่ผมใช้เวลาเยอะที่สุดนะครับเออตรงนี้แหละประมาณยี่สิบนาทีอ่ะเออตามนั้นแหละนี่ก็จะเป็น ผมพากนะทุกคนผมพากอยู่อ่ะเออหลังจากที่อ่านแล้วไอ้เหี้ย ทำแล้วโคตรท้อว่ะ เดี๋ยวผมขอเร่งเวลานะทุกคน แต่ตรงนี้สิบยี่สิบนาทีแม่งไม่ทันเวลาเออเออเราไปภาพเร็วกันทุกคน ได้สักทีเผ่าเจ้าทะเลเหอะ เป็นการแก้ไขปริศนาที่อย่างยากที่สุดนะทุกคนนี่ครับกดคุยนะครับเดี๋ยวมันก็จะให้ เผ่าเจ้าทะเลนะคนนี้ครับได้แล้วนี่ไง มันก็จะมีหูหูเป็นขี้ปลานะคนเออประมาณนั้นแหละ แล้วก็ เรามา evolution ให้เป็น วี สองนะทุกคนก็จะเป็นแบบมีหางนะทุกคนนะสวยโคตรเท่เลยเฮีย นะครับเจ้าสนใจหรือไม่ นะครับใช้ Sea Artifact ประมาณห้าสิบชิ้นนะทุกคน Sea Artifact เป็นยังไงเนี่ยทุกคน เป็นยังไงนี่นี่นี่สิ่งประดิษฐ์จากท้องทะเลให้หาจากเกาะลิงไงเป็นเกาะนี้นั่นแหละ สิ่งที่สองก็จะเป็น ปะการังครับยี่สิบห้านะครับหาจากเกาะเกาะได้นะทุกคน ของโลกสามนะทุกคน ฝั่งขวาเออนั่นแหละสิ่งที่สามเอ้ยสองก่อน สิ่งที่สามก็จะเป็น เป็นเป็นไข่มุกมั้ง เออใช่ไม่ใช่ ใช้ครีบฉลามมั้งที่หาจากเกาะแรกเช่นเคยเออใช้สิบอันนั่นแหละ สิ่งที่ ที่สี่ ที่สี่ก็จะเป็น ไข่มุกนะทุกคนไข่มุกสีขาวนะทุกคนเนี่ย หาจากเกาะแรกเช่นเคย ที่หาจากปะการังนะตรงนั้นแหละแล้วก็สิ่งที่ห้า สิ่งที่ห้าก็จะเป็น Aqua Gem นะทุกคน สิ่งสุดท้ายนะทุกคน เนี่ย Aqua Gem เป็นยังไง Aqua Gem สามารถ craft ได้ที่เกาะแรกนะทุกคนเออตามนั้นแหละ นี่ครับ Evolution เลยนะครับโอ้โหมีหางด้วยเดี๋ยวถอดผ้าคลุมก่อน ไหนวะ นี่ไง นี่คนมีหางเลยทุกคนดูดิ สามารถเปลี่ยนสีได้ทุกคนแต่คลิปนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวสอนคลิปหน้าทุกคนเออประมาณ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วทุกคน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะทุกคนจุ๊บมั่ว